Hello，大家好，我们一起说中文吧。สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาภาษาจีนของระดับชั้นอนุบาล วันนี้เราชื่อนะคะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนของฉันค่ะภาษาจีนนะคะเราเรียกว่า我的学校我的学校我的แปลว่าของฉันนะคะ学校แปลว่าโรงเรียน我的学校ก็คือโรงเรียนของฉันค่ะ มาดูซิว่าจะมีคำศัพท์อะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้บ้างนะคะ แอบใบ้นิดนึงว่าวันนี้นะคะ เรามีประโยคเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆได้ฝึกพูดกันด้วยนะคะ มาดูที่คำศัพท์คำแรกค่ะ学校学校โรงเรียนค่ะ เด็กๆออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ学校学校โรงเรียนค่ะ แล้วถ้าจะบอกว่าฉันไปโรงเรียนนะคะ เราจะต้องพูดว่า我去学校我去学校ฉันไปโรงเรียนค่ะ我去ก็คือฉันไปนะคะ学校แปลว่าโรงเรียนค่ะ我去学校ก็คือฉันไปโรงเรียน ถัดมาค่ะประโยคที่สองคำศัพท์ที่สองนะคะคำว่า书包书包กระเป๋าค่ะ เด็กๆออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ书包书包กระเป๋าค่ะ แล้วถ้าจะบอกว่าฉันสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนนะคะ จะต้องพูดแบบนี้ค่ะ我背着书包上学我背着书包上学我背着นะคะก็คือฉันสะพาย书包กระเป๋า我背着书包ก็คือฉันสะพายกระเป๋า上学นะคะคือไปโรงเรียนนะคะไปเรียน เพราะฉะนั้น我背着书包上学ก็คือฉันสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยคที่คำศัพท์คำที่3นะคะคำว่าเสี่ยวฝูเสี่ยวฝูชุดนักเรียนค่ะ เด็กๆออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะเสี่ยวฝูเสี่ยวฝูชุดนักเรียนค่ะถ้าจะพูดว่าฉันใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนนะคะ เราจะต้องพูดว่า我穿校服去学校อีกรอบนึงนะคะ我穿校服去学校我穿ฉันใส่นะคะ校服ชุดนักเรียนค่ะ我穿校服ก็คือฉันใส่ชุดนักเรียนนะคะ去学校ไปโรงเรียนค่ะ去แปลว่าไปนะคะ学校แปลว่าโรงเรียน เพราะฉะนั้น我穿校服去学校ฉันใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนค่ะทบทวนประโยคนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราเรียนกันไปค่ะ ประโยคที่1นะคะ我去学校我去学校ฉันไปโรงเรียนค่ะ ประโยคที่2นะคะ我背着书包上学我背着书包上学ฉันสะพายกระเป๋าไปโรงเรียน และประโยคสุดท้ายค่ะ我穿校服去学校我穿校服去学校我穿ฉันใส่นะคะ校服ชุดนักเรียนค่ะ去学校ไปโรงเรียนนะคะ我穿校服去学校ฉันใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะคะที่เราเรียนกันในวันนี้ค่ะ我的学校นะคะโรงเรียนของฉันนะคะส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเด็กๆอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ